สวัสดีครับ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมครับ ต้อนรับสู่รายการ innovative wisdom นะครับสรรสาระความรู้น่าสนใจในเรื่องราวของการบริหารธุรกิจนะครับ ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการบัญชีก็ดีนะครับ การทำเรื่องของภาษีก็ดี เรื่องของการประกันภัย เรื่องของสถิติ เรื่องของการธนาคารและการเงิน เรื่องของ การบริหารจัดการนะครับ รวมไปถึงเรื่องราวของการตลาด เราเจอกันในเรื่องของการตลาดทุกวันศุกร์ครับ โดยคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ เรื่องราวของการตลาดก็มาจากภาควิชาการตลาด คณาจารย์ของเราผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับ มาพูดคุยกับท่านในเรื่องราวการตลาด และเรื่องของการบริหารธุรกิจสนุกๆที่น่าสนใจตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 9 โมงครึ่งที่วิทยุจุฬาคลื่นความรู้สู่ประชาชนนะครับ 101.5 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ท่านใดฟังรายการวันนี้ดูบนออนไลน์ได้ด้วยนะครับ cu radio เข้าไปที่ YouTube cu radio ก็ได้ หรือจะเข้าไปที่ Facebook cu radio ก็ได้นะครับ วันนี้ดูวันที่แล้วศุกร์ที่ 3 กรกฎาคม 2563 ตัวเลขในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในเรื่องของโควิด -19 น่าตกใจนะครับ ทำไปทำมาแตะ8หลักจนได้ ติดทั่วโลกแล้วเกินกว่า 10 ล้านคนนะครับ บางประเทศเนี่ยนะครับ 2-3 ล้านคน ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานำโด่งมาเป็นอันดับหนึ่งที่สำคัญคืออัตราการเติบโตนั้นเนี่ยไม่ได้ลดทอนลงยังไงเลยนะครับ ก็ท่านก็เห็นอยู่มากกว่านั้นคืออัตราการเสียชีวิตเองเนี่ยก็น่ากลัวไม่เพียงแค่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเท่านั้น อันดับ 2 วิ่งฉิวขึ้นมาในด้านที่ไม่ค่อยดีนี้เนี่ยก็คือที่บราซิลครับก็ ประเทศใกล้เคียงนะครับอยู่ที่อเมริกาใต้ แล้วทำไปทำมาแนวคิดเรื่องใส่หน้ากากไม่ใส่หน้ากากมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่โตท้ายที่สุดเนี่ยที่บราซิลในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาศาลสูงบราซิลนะครับตัดสินให้ท่านประธานาธิบดี ซึ่งไม่เชื่อเรื่องการใส่หน้ากากเนี่ยครับต้องใส่หน้ากากในที่สาธารณะนะครับก็กลายเป็นเรื่องเล็กที่กลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ทำให้คนพูดคุยกัน แล้วก็พอมองย้อนกลับมาที่พฤติกรรมของผู้บริโภคชาวไทยและคนไทยก็รู้สึกว่าดีเหมือนกันแฮะคนไทยเนี่ยเราค่อนข้างจะรักสุขภาพนะครับแล้วก็เข้าอกเข้าใจอะไรในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตไม่ใช่แค่ของเราเองแต่ของคนอื่นมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นตัวเลขทันทีนะครับว่า 95% ของคนไทย สวมหน้ากากนะครับส่วนที่อเมริกานั้นเนี่ยตัวเลขดูไปดูมาอยู่ไม่ถึง 50% เองนะแล้วก็กลายเป็นประเด็นที่ทำให้เราได้เห็นอะไรที่แตกต่างกันในเชิงหลายเชิงนะครับในเชิงของการเมืองการปกครองก็เรื่องหนึ่งในเชิงของ สังคมนะครับเรื่องของการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับรวมไปถึงเรื่องของความเชื่อก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแล้วก็แน่นอนส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจธุรกิจอย่างมากมายใครบอกว่าการที่โควิด -19 สร้างปัญหาทางสาธารณสุขซึ่งเป็นภูเขาน้ำแข็งคือใหญ่เบ้อเร่อ เรือลำใหญ่แค่ไหนชนภูเขาน้ำแข็งก็ล่มนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือนั่นคือท่านเห็นมันคือเป็นแล้วเจ็บเจ็บแล้วป่วยป่วยแล้วหลายคนก็เสียชีวิตอันนั้นคือภูเขาน้ำแข็งที่ใหญ่มากแล้วแต่เศรษฐกิจนั้นมีคนบอกไว้ว่ามันเหมือนกับสิ่งที่อยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็งซึ่งใหญ่กว่าภูเขาน้ำแข็งที่เราเห็นอีกหลายเท่าตัวนะครับแล้วก็มีคนบอกว่า ให้วิเคราะห์หน่อยว่าครั้งนี้เนี่ยในเรื่องของเศรษฐกิจธุรกิจจะรุนแรงน้อยหรือมากกว่าในยุคที่เราเดือดร้อนมากนะครับหลายสิบปีที่แล้วเนี่ยเรามีต้มยำกุ้ง คำตอบให้ท่านฟังเลยนะครับว่าถามกี่ทีก็ตอบเหมือนเดิมว่าแรงกว่า ทำไม สาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่า สมัยก่อนเนี่ยต้มยำกุ้ง เกิดเหตุในพื้นที่แถบเอเชียเป็นสำคัญเริ่มต้นที่ประเทศที่ท่านรู้จักดีนะครับคือไทยแลนด์นะครับแล้วก็กระจายไปเอเชียก็ล้มระเนระนาดเป็นโดมิโนบอกคนบอก domino effect นะครับแต่ว่าในฝั่งของอเมริกาในฝั่งของยุโรปไม่รุนแรงมากนักท้ายที่สุดแล้วหน่วยงานที่อยู่ในภาคพื้นยุโรปอเมริกาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารโลกเองไม่ว่าจะเป็น IMF ที่มีสมาชิกของประเทศทางฝั่งยุโรปอเมริกาอยู่เนี่ยเขายังช่วยได้ประเทศไทยเราเนี่ยยังไปกู้ IMF เลยท่านจำได้ วันนี้เนี่ยอเมริกาก็โดนยุโรปก็โดนอเมริกาใต้ก็โดนออสเตรเลียก็โดนแต่ดีขึ้นแล้วนะครับนิวซีแลนด์ก็โดนแต่ดีขึ้นมากแล้วนะครับเอเชียก็โดนกันหมดเลยเนี่ยคำถามคือเกิดมีประเทศที่ต้องการ การกู้เยอะมากเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยคือตอนนี้ทุกประเทศก็กู้กันใหญ่แล้วเนี่ยประเทศไหนผลิตเงินมาให้กู้ทันครับ แปลว่ามันมีประเด็นเรื่องของความกว้างของพื้นที่งั้นถ้าเปรียบเทียบเนี่ยเราเปรียบเทียบตามหลักนะครับตอนแรกเราดูเรื่องความกว้างของพื้นที่ก่อนคือไม่ใช่แค่เอเชียแล้วอะงานนี้เศรษฐกิจกำลังจะกว้างไปหาทั่วทั้งโลกมันมีกี่ประเทศกันที่โชคดีว่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันดีขึ้นเช่นประเทศไทยของเราประเทศไต้หวันประเทศนิวซีแลนด์นะครับซึ่งนิวซีแลนด์เนี่ย กำลังดีปั๊บเจอการติดเชื้อในประเทศ2คนในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเดือดร้อนอีกนับหนึ่งใหม่นะครับเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นอยู่งั้นประเด็นเรื่องมันกระจายไปทั่วไหมคำตอบคือมันกระจายไปทั่วมากกว่า อย่างที่2คือมันรุนแรงมากกว่าไหมคำตอบคือมันรุนแรงมากกว่านะครับในเชิงลึกทำไมถึงบอกว่ามันเป็นเชิงลึกเพราะว่ามัน ไม่ใช่เป็นประเด็นแค่ ช่วงสั้นอย่างเดียวนะครับมันเป็นประเด็นช่วงยาวที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็มีภาพเชิงลึกเกิดขึ้นในมุมว่าพอ เป็นประเด็นด้านของเศรษฐกิจแล้วเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปเอ๊ะ ในเชิงของ ต้มยำกุ้ง หลายสิบปีที่แล้วเนี่ยมันไม่เจ็บมันไม่ป่วยแล้วมันไม่ตายแต่คราวนี้คือบางทีก็อยากทำธุรกิจบางอย่างมากเลยแต่ลูกค้าก็กลัวเจ็บก็กลัวป่วยก็กลัวตายบางคนมีเงินยังไม่กล้าใช้เลยสมัยก่อนมีเงินยังพอใช้ได้มีคนล้มบนฟูกนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แปลว่ามันเป็นปัญหาที่ไม่ใช่ด้านเศรษฐกิจธุรกิจอย่างเดียวมันเป็นปัญหาด้านสาธารณสุขเป็นปัญหาด้านสังคมที่กำลังจะเกิดขึ้นงั้นในแง่ของเชิงลึกเนี่ย ปัญหาครั้งนี้ลึกกว่า ทีนี้ก็ต้องไปดูในเรื่องของความยาวของต้มยำกุ้งเนี่ยครับเราก็เจอ อยู่ระยะแรงๆประมาณ ปีกว่านิดๆนะครับแต่เรื่องของความยาวของโควิด -19 เนี่ย ยังบอกไม่ได้จนกระทั่ง วันดีคืนดีเกิดสิ่งที่เราเรียกว่าวัคซีนวันนั้นเนี่ยก็ไม่จบนะครับเกิดวัคซีนเมื่อไหร่ก็ใช่ว่าจะจบได้คือวันนี้เนี่ยเราดูตัวเลขแล้วเนี่ยวัคซีนน่าจะได้ใช้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอย่างที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเองเนี่ยมีทั้งคณะแพทย์และคณะเภสัชศาสตร์กำลังสร้างวัคซีน2ตัวนะครับเข้ามาเมื่อไหร่ก็ตามที่วัคซีน2ตัวนี้เสร็จเนี่ยมันก็จะได้ใช้แต่ไม่ใช่ว่าเกิดวันนี้พรุ่งนี้ทุกคนได้ใช้เพราะมันต้องมีส่วนของการผลิตวัคซีนนะครับมันต้องมีการกระจายวัคซีน ถ้าบางทีไม่ใช่ประเทศเราเป็นประเทศที่ทำได้เป็นประเทศอื่นที่ทำได้ กว่าเขาจะกระจายวัคซีนทั่วทั้งประเทศแล้วส่งมาให้ประเทศอื่นใช้แล้วกว่าจะมาถึงประเทศไทยแลนด์เนี่ยมันใช้เวลานานเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนั้นมีคนใส่เครื่องหมายคำถามไว้อีกต่างหากว่าแล้วถ้าวันนั้นเชื้อโรคมันเกิดกลายพันธุ์ ต้องรออีกกี่ปีวัคซีนจึงจะออกมาช่วยเมื่อมันกลายพันธุ์เหมือนกับโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยครับที่มันกลายพันธุ์กันตลอดทุกปีเลยแล้วก็ในปีนี้เนี่ยได้คุยกับท่านอาจารย์หมอ ท่านบอกว่าปีนี้โรคไข้หวัดใหญ่น่ากลัวมากนะครับอินฟลูเอนซ่าที่ท่านกำลังจะเจอนั้นเนี่ยคือมันก็กลายพันธุ์ของมันมาเรื่อยแต่ว่าวัคซีนที่เราฉีดปีนี้มันจะกันได้ประมาณหลัก 4-50% เท่านั้นดังนั้นความเสี่ยงในเรื่องของไข้หวัดใหญ่ก็มหาศาลและยิ่งเป็นไข้หวัดใหญ่ร่างกายไม่สบายร่างกายอ่อนแอไปเจอโรคอื่นๆเข้าไปอีกมันก็รุนแรงมากขึ้นอีกท่านดูนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าบอกว่ามันยาวแค่ไหนบอกไม่ได้แต่ยาวแน่และยาวไปอีกนานทีนี้พอวิเคราะห์มีคนมาถามว่าในเรื่องของโควิด -19 เนี่ยผลกระทบที่เกิดขึ้นเมื่อเทียบกับเรื่องของต้มยำกุ้งนะครับปี 90 เนี่ยอันไหน มันรุนแรงกว่ากันคำตอบคือไม่ว่าจะดูมิติไหนจะดูมิติความกว้าง ไม่ว่าจะดูมิติความลึกไม่ว่าจะดูมิติของความยาว รอบนี้แรงกว่า มีคนบอกไว้ว่าเตรียมรับความรุนแรงในเชิงเศรษฐกิจธุรกิจมากประมาณ 3-4 เท่า ของ ยุคต้มยำกุ้งผมดูตัวเลขดูการลดลงของสภาพธุรกิจเศรษฐกิจแล้วก็ตกใจนะครับเราเคยย้อนเวลากลับไปถ้ากดย้อนเวลาได้ น่าตกใจว่าเราเคยบอกว่า น่าจะ ไม่โต หลายเดือนที่แล้วนะครับประมาณ4เดือนที่แล้วบอกไม่โตผ่านมาประมาณ3เดือนที่แล้วบอก น่าจะลดลงจากไม่โตเหลือศูนย์แล้วเนี่ยบอกลดลงประมาณ 3% เดือน2เดือนที่แล้วบอกลด 5% ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาบอกลด 8% ปกติเนี่ย ทำเหมือนเดิมอยู่เฉยๆเงินเฟ้อก็ทำให้ธุรกิจ GDP มันโตอยู่แล้วแต่รอบนี้เนี่ย เอาไม่อยู่นะครับนอกจากจะไม่ใช่ศูนย์แล้วเนี่ยมันลดแล้วลดลงมาเรื่อยๆธนาคารกลางธนาคารพาณิชย์หน่วยงานที่เป็นบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนช่วยกันออกมาพยากรณ์กันใหญ่ไม่เห็นมีตัวเลขพยากรณ์ดีสักที่หนึ่งมีแต่ลดลงแล้วก็ลดลง เดือดร้อน เพราะทุกคนจนลงเมื่อทุกคนจนลงเราก็ไม่รู้สึกว่าเราอยากจะไปซื้ออะไรเพิ่มไม่อยากรู้สึกว่าไม่อยากซื้ออะไรเพิ่มก็ทำให้ซื้อของน้อยลงคนที่จะได้รับเงินจากเราก็จนลงแล้วคนที่รับเงินจากเราต้องไปซื้อของมาใส่ในร้านเขาก็ไม่กล้าซื้อคนที่เป็นซัพพลายเออร์ก็จะจนลงมันก็จะจนลงเป็นระบบอย่างเงี้ย ที่มาคุยกับท่านเนี่ยไม่ใช่มาคุยเพื่อให้ท่านรู้สึกเสียใจแล้วก็บอกว่าโอ้โหวันนี้ปกติ innovative wisdom เนี่ยหาเรื่องสนุกสนุกคุยกันวันนี้เนี่ยทำไมไม่สนุกเลย <laughs> ฟังแล้วรู้สึกว่าก็เข้าใจนะแต่ว่าไม่ค่อยสนุกคำตอบคือวันนี้มันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่จริงๆนะครับตัวเลขมันออกมาเป็นแบบนี้มันจะสนุกได้ยังไงก็ต้องเอามาสะกิดใจเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะกลับมา เราจะรันทุกอย่างเต็มสเกล เราจะไม่มีการวางแผนความเสี่ยง สิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆเหล่านั้นจะนำสู่อันตรายในการทำธุรกิจของท่านก็เลยต้องเอาเรื่องอย่างนี้มาคุยกันเอาขึ้นมากองบนโต๊ะไม่เอาไปใส่ไว้ใต้พรมนะครับว่าตัวเลขมันมาอย่างนี้ ถ้าทำได้ดีก็เป็นเรื่องดีถ้า ยังงงๆอยู่ระมัดระวังนิดนึงนะครับก็เอามาสะกิดใจกันและหวังว่าจะมีเรื่องราวต่างๆอะไรที่น่าสนใจ ที่ท่านสามารถ พัฒนาตัวเองได้ในการที่จะสู้กับอย่าเรียกว่าคลื่นเลย เรียกว่าสึนามิดีกว่านะครับสู้กับสึนามิที่กำลังเกิดขึ้นในเชิงของธุรกิจเศรษฐกิจในครั้งนี้สู้กับภูเขาน้ำแข็งที่ไม่ได้อยู่ข้างบนแต่อยู่ข้างใต้ภูเขาน้ำแข็งที่ใหญ่มากเลยที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับทีนี้เนี่ยพอคุยเรื่องของโควิด -19 ในเรื่องของการเปรียบเทียบโควิด -19 กับเรื่องของต้มยำกุ้งให้ท่านฟังแล้วก็ต้องมาคุยกันอีกว่าแล้วหลังจากโควิด -19 เนี่ยวันนี้ก็มัน ต้องบอกว่าเมืองไทยเราเนี่ยเข้าสู่ยุคหลังโควิด -19 ได้มากทีเดียวนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่มีการติดเชื้อภายในประเทศเกินกว่า28วัน28วันเนี่ยตัวเลขมาอย่างสำคัญคือ14วันเป็นเรื่องของ สิ่งที่ทางการแพทย์บอกว่าถ้ากักตัวก็ต้องกัก14วัน นะครับ แล้วเอาคูณ2เลยก็คือ 28 วัน และถ้าไม่มีการติดเชื้อภายในประเทศจะดีมาก เพราะว่าเราจะกลายเป็นประเทศความเสี่ยงต่ำนะครับก็คูณ 2 ไปแล้วเนี่ยยังไม่มีการติดเชื้อภายในประเทศ มีแต่การติดเชื้อจากคนที่เดินทางไปต่างประเทศหรือกลับจากต่างประเทศมานะครับอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งงั้นเราก็จะเห็นว่าตัวเลข State Quarantine คือพื้นที่ที่รัฐบาลกำหนดไว้ให้กักกันตัวเนี่ยก็เจอคนที่เป็นโควิด -19 บ้าง แต่ว่าถ้าติดกันในประเทศเนี่ยไม่เกิดขึ้นเลยครับแล้วก็เป็นประเทศความเสี่ยงต่ำหลังจากนั้นพอได้อย่างนี้ปั๊บเราก็มานั่งดูธุรกิจเศรษฐกิจเราว่าพอมันเป็นประเทศความเสี่ยงต่ำปั๊บเนี่ยเราก็ต้องมานั่งวางแผนกันใหม่ ทีนี้ก็เลยต้องเรียนท่านว่าสิ่งที่เอามาฝากวันนี้เนี่ยครับคือประเด็นการจัดการสำคัญที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติในยุคโควิด -19 สมัยก่อนเนี่ยหลายๆประเด็นโอ้ยตั้งคณะกรรมการช่วยกันคิดหาวิธีทำยังไงให้ประเด็นนี้มันเกิดขึ้นในบริษัทของเรานะครับวันนี้ประเด็นบางประเด็นเกิดขึ้นเอง และต้องใช้ประโยชน์นี้ตอนช่วงครึ่งแรกของรายการพูดถึงอุปสรรคภัยคุกคาม ว่ามันเกิดความร้ายแรงแค่ไหน ครึ่งหลังของรายการขอคุยให้ท่านฟังว่าแล้วท่านได้อะไรมา เพราะเหรียญมันมีสองด้านเสมอครับสิ่งที่ท่านได้มาอย่างแรกคือ Lean คำว่า lean หมายความว่าผอม ถ้าเป็นชื่อถ้าเป็นตัวบุคคลนะครับ คือเอาไขมันออกมันก็ lean นะครับ ผู้ชาย lean ปั๊บก็จะมีกล้ามนะครับ แล้วก็มีกล้ามหน้าท้องมีซิกแพคนะครับ อย่างนี้เป็นต้นเรา lean แต่ในทางองค์กรนั้นเนี่ย องค์กรก็มีไขมันได้เหมือนกัน เช่น จริงๆแล้วเนี่ยสต็อกที่เคยซื้อสต็อกเก็บเอาไว้เยอะๆอ่ะมันล้น แล้วก็มีเกินที่จะสต็อก ที่จริงไม่ต้องสต็อกของขนาดนี้ก็ได้ ถ้าสต็อกของน้อยลงก็มีเงินจม มีต้นทุนจมน้อยลง มีของเน่าเสียในสต็อกน้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยชอบซื้อ material วัสดุต่างๆ เอามาสต็อกเอาไว้ก่อน สุดท้ายของบางอย่างขึ้นสนิม ของบางอย่างหมดยุค หมดอายุต้องโยนทิ้งไป พวกนี้เนี่ยมันไม่ lean มันเป็นไขมันที่พอกพูนอยู่ในองค์กรโดยที่ท่านไม่รู้ตัว ในช่วงที่ผ่านมาทุกคนโดนตัดงบหมด ห้ามทำนู่นห้ามทำนี้ห้ามทำนั่นรู้ตัวอีกทีก็เลยรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยสต็อกบางอย่างไม่ต้องซื้อก็ได้ ท่านต้องใช้ประโยชน์จากอันนี้เมื่อกลับเข้ามาหลังโควิด -19 ให้ได้ในเรื่องของสต็อกนี่เรื่องหนึ่ง บางทีเรา lean เนี่ยไม่ใช่แค่ของมันเป็น lean คน บางทีในช่วงโควิด -19 คนนั้นห้ามเข้าออฟฟิศคนนี้ห้ามเข้าออฟฟิศต้องผลัดกันมาออฟฟิศนะครับทำไปทำมาถึงได้เห็นว่ามนุษย์บางคนจริงๆไม่ต้องมีอยู่ในองค์กร องค์กรก็อยู่ได้นี่นะ มีพี่ผู้บริหารสูงสุดบางคน พูดถึงตัวเองด้วยซ้ำไปนั่งทานข้าวกัน บอกว่าอาจารย์พี่รู้สึกจิตตก บอกทำไมอะพี่ บอกจิตตกอะว่าในช่วงที่ผ่านมาพี่ไม่ได้เข้าบริษัทเลย แล้วก็ไม่มีใครโทรหาพี่มา2 สัปดาห์แล้ว บริษัท run ได้สบายมากพี่ก็เลยจิตตกว่าบริษัทนี้ที่พี่เป็น CEO ควรมีพี่อยู่ในบริษัทหรือเปล่า <laughs> คือเจ้าของบริษัทเองยังงงๆว่าฉันควรจะอยู่หรือเปล่าคือ วางระบบไว้ดีจัดทำให้คนอื่นทำงานได้หมดแล้วจริงๆตัวเองอ่ะไม่ต้องอยู่ก็ได้ ก็ได้เห็นว่างั้น ไม่ใช่แค่ตัวคนต้องมีห้อง CEO ป่ะ แล้วห้อง CEO ก็ใหญ่มากเลยแล้วมันต้องเช่าพื้นที่ขนาดนี้อยู่บนตึกขนาดใหญ่กลางเมืองหรือเปล่า ทำไมต้องเช่า2ชั้นด้วยอ่ะ2ชั้นเนี่ยเดือนละ 300,000 2ชั้นเนี่ยเดือนละ 600,000 ตัดออกไปชั้นหนึ่งอ่ะคนก็มาทำงานแล้วก็ธุรกิจก็ทำได้ได้เงินกลับคืนมาเดือนละ 300,000 ปีหนึ่ง 3.6 ล้านอ่ะ พวกนี้ลีนทั้งนั้นครับ เราได้เห็นเลยว่ามันลีนทั้งของลีนทั้งคนลีนทั้งต้นทุนพื้นที่ที่ไม่จำเป็นต้องใช้มันโชว์ออกมาหมดเลยอ่ะในช่วงของโควิด -19 ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ท่านได้มาโดยอัตโนมัตินะครับคือ โควิด -19 ให้ท่านได้ลีนอย่างชัดเจนงั้นกลับไปอย่ากลับไปอยู่จุดเดิมนะครับบางเรื่องเนี่ยทำในช่วงโควิด -19 แล้วมันทำได้ดีแล้วโดยที่ต้นทุนต่ำลงท่านจะกลับไปยืนจุดเดิมทำไมดังนั้นเนี่ย old normal ไม่ใช่ดีเสมอไป บางทีไป new normal ก็ดีเหมือนกันงั้นเรื่องแรกคือเรื่อง lean ครับเรื่องที่2ที่ทำให้ท่านได้มาโดยอัตโนมัติ บังคับไม่ได้มันเป็นการ บังคับโดยอัตโนมัติดีกว่าต้องใช้คำว่าบังคับโดยอัตโนมัติคือเลี่ยงไม่ได้ครับก็คือเป็นเรื่องของการใช้ Tele ในที่นี้ก็คือไม่จำเป็นต้องเจอกันอีกแล้ว tele มันมีหลายอย่างไงก็เลยใช้คำว่า tele ไว้เช่น telesales sales จำนวนมากต้องเจอกันกับลูกค้าแล้วหัดการขายโดยเจอหน้ามาตลอดวันดีคืนดีไม่เจอกันไม่ได้ลูกค้าไม่ยอมให้เข้าพบ วันนี้เนี่ย telesales เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติแล้วคนไม่เคยมีทักษะด้าน telesales เป็นเซลล์ที่ต้องเจอหน้าต้องมีแพ็กเกจไปเปิดให้ดูเนี่ยวันนี้เนี่ยเก่งมากเลยขายของรู้หมดเวลาที่จะขายของบนออนไลน์ถ้าอยากจะโชว์ให้ลูกค้าเห็นชัดต้องเอามือขึ้นมาอันนึงแล้วเอาของวางไว้ในมือครับจะได้เห็นชัดขายเก่งของจากเดิม พูดในหน้ากล้องพูดไม่ค่อยรู้เรื่องผ่านไปเปลี่ยนทักษะมาได้ telesales เกิดขึ้น telemeeting เกิดขึ้นบางทีไม่ใช่คนขายของแต่เป็นผู้บริหารสมัยก่อนบอกไม่เคยเหมือนกันต้องยังไงก็ต้องข้ามประเทศไปเจอเขามีบริษัทของตัวเองอยู่ที่เวียดนามต้องบินไปเวียดนามตลอดเลยนะครับเพื่อจะไปเจอไปพูดคุยกับลูกน้องตัวเองที่เวียดนามผ่านมาหลายเดือนบินไม่ได้ทำยังไงท้ายที่สุดก็เลยต้องใช้ telemeeting ก็สั่งงานไปสั่งงานมาประสบความสำเร็จดีฮะแล้วจะไปเจอกันเสียค่าเครื่องบินอีกทำไมในอนาคต ปีหนึ่งไปครั้งสองครั้งพอแล้วไม่ใช่ไปทุกเดือนอย่างที่ผ่านมาแล้วแห่กันไปอ่ะคูณเงินกี่พันบาทกี่คนเนี่ยมันลดต้นทุนไปมหาศาลนะ telemeeting ก็เกิดขึ้น telesales ก็เกิดขึ้น teleconference ก็เกิดขึ้นครับ teleconference เนี่ยทำที่ต้องชื่นชมมากเลยนะครับคือสัปดาห์หนังสือแห่งชาติเป็นที่แรกที่ทำเรื่องนี้เลยและมีความชัดเจนมากคือในเมื่อสัปดาห์หนังสือแห่งชาติไม่สามารถจัดงาน Exhibition ได้ก็เกิด Teleconference Tele Exhibition ขายหนังสือแล้วก็จัดงานหนังสือแห่งชาติบนออนไลน์ในช่วงหลายเดือนที่แล้ว thaibookfair.com ขายได้แล้วก็ขายดีด้วยงั้นต่อไปเนี่ยถามว่าต้องเปิดออฟไลน์กลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมคำตอบคือครึ่งครึ่งได้ไหมล่ะ ไม่ต้องไปใช้เช่าพื้นที่ขนาดใหญ่เอาคนมายืนปนกันเยอะๆขนของไปก็ขนของมาหนังสือขายไม่หมด ดังนั้นเนี่ยเปิด2อย่างคู่กันได้ไหมล่ะออนไลน์กับออฟไลน์อาจารย์ก็ tele teaching ไม่ใช่ telemeeting นะครับเราบอก tele teaching สอนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยอาจารย์ผู้ใหญ่หลายท่านบอกว่าไม่พร้อมจะขึ้นบนออนไลน์วันนี้เนี่ย ทำซะจนเป็น master คือเก่งมากมาคอยบอกอาจารย์เด็กๆด้วยซ้ำไปบอกว่าเวลาที่จะใช้ซูมดียังไงใช้ Microsoft Teams ดียังไงใช้ Google Meet ดียังไงอย่างเงี้ยเป็นต้นมันก็เลยเกิดประเด็นเรื่อง tele เกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับในช่วงที่ผ่านมา นั่นนี่คือเรื่องที่2ที่ท่านเห็นอยู่ตลอดนะครับอย่างที่3ที่เราเห็นเลยว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นเนี่ยมันได้โดนบังคับ ให้หลายองค์กรทำนั่นก็คือ การ เข้าสู่อุตสาหกรรมอื่น ถ้าภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า diversify หรือ diversification สมัยก่อนทำอะไรรู้อะไรรู้ให้จริงแต่อย่างเดียวแต่สิ่งเดียวให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผลครับสัปดาห์ที่แล้ววันสุนทรภู่พอดีกรอนสุนทรภู่ไปเลยแล้วกันนะครับเรื่องของเรื่องก็คือว่าก็สอนกันมาแบบนี้ทำอะไรก็ให้เชี่ยวชาญแต่อย่างเดียวเชี่ยวชาญแต่อย่างเดียวเชี่ยวชาญแต่อย่างเดียวนะครับพอถึงเวลาเกิดโควิด -19 ขึ้นมาของที่เคยขายดีเชี่ยวชาญอยู่อย่างเดียวมันขายไม่ได้ก็เลยจำเป็นต้องพยายามหาเรื่องอื่นมาลองทำดูใครเคยทำงานบริษัทก็เริ่มขายของออนไลน์ ใครเคยขายของออนไลน์ที่เป็นแฟชั่นขายยากก็เริ่มมาทำอาหารขาย คนไม่เคยทำอาหารก็ทำอาหารบางคนเริ่ม ทำธุรกิจในเรื่องของการบริการบางอย่าง พอตัวเองทำอาหารไม่เก่ง ไม่อยากลงทุนเรื่องอะไรบอกว่ารับทำความสะอาด เอ๊ะของที่เราไม่เคยคิดจะทำเราทำได้แฮะ มันก็เลยเกิดประเด็นสำคัญก็คือว่าเราถูกบังคับให้ diversify หรือกระจายตัวเองออกจากความเชี่ยวชาญอย่างใดอย่างหนึ่งโดยอัตโนมัติทำให้เรารู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องเชี่ยวชาญอย่างเดียวก็ได้ในยุคนี้ นะครับก็เลยนำมาฝากท่านว่านี่ก็อีกเรื่องหนึ่งดังนั้นเนี่ยพอโควิด -19 หายไปไม่ใช่กลับไปเป็นธุรกิจอย่างเดียวเหมือนเดิมอีก ไหนๆรู้ แนวทางใหม่ๆแล้วก็ไปต่อสักหน่อย นะครับ แล้วก็เรื่องท้ายที่ผมคิดว่าหลายท่านเห็นชัดเจนมากก็คือการได้ใช้แผนที่เป็นแผนที่เราเรียกว่า contingency plan สมัยก่อนเนี่ยไอการวางแผนความเสี่ยงเนี่ยว่าทำมันไม่เป็นไปตามคาดต้องทำอะไรต่อ เขียนไว้งั้นน่ะ ในแผนคือเขาบอกให้แล้วเจ้านายบอกให้ทำแผนก็ทำไว้แล้วสุดท้ายทำทุกอย่างเสร็จปั๊บก็เหนื่อยแล้วไงก็โปะแผน ตอนท้ายไว้เป็นแผน B หรือบางทีเก๋ๆเรียก contingency plan ครับแล้ววันนี้เนี่ย ได้เห็นเลยว่าไอ้ที่วางแผน B ไว้บางที่วางไว้ดีโอ้ แก้ตัว แก้ปัญหา แก้วิกฤตของโควิดได้บางที่วางแผนไว้ไม่ดีได้เห็นเลยว่ากระดาษพวกนี้ไร้ประโยชน์เสียเวลามากเลยดังนั้นเนี่ยเราได้เห็นความสำคัญของ contingency plan มากขึ้นและได้ทดลองใช้ contingency plan มากขึ้นนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่เอามาฝากกันประมาณ4ประการในเรื่องราวของโควิด -19 นั้นหวังว่าท่านจะเห็นว่าโควิด -19 ไม่ได้ส่งผลร้ายอย่างเดียวที่เกิดขึ้นในแง่มุมของธุรกิจเศรษฐกิจแต่ว่าโควิด -19 ส่งผลดีและน่าสนใจนะครับที่ทำให้ concept พวกนี้เนี่ยอยู่ในตำรามาโดยตลอด แล้วบางทีคนก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่าทำยังไงหรือว่ารู้ว่าดีก็ไม่ค่อยรู้ว่า มันควรจะใช้เมื่อไหร่โดนบังคับใช้เลยครับและได้เห็นเลยว่า ลดต้นทุนได้เยอะแฮะเรื่อง lean เนี่ย ลดต้นทุนได้เยอะมี ลูกศิษย์ผมคนหนึ่งเปิดโรงแรมเปิดโรงงานมีเครื่องจักรอยู่2เครื่อง พอคนมาทำงานได้ไม่เยอะ มันจำเป็นต้องเปิดเครื่องจักรแค่เครื่องเดียวปรากฏว่าของที่ผลิตก็ผลิตได้เท่าเดิมจะมี2เครื่องไปทำใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิด lean ขึ้นมาทันทีและ lean ของก็ไม่พออย่างที่บอกไปนะครับ lean คน lean พื้นที่ lean ต้นทุนต่างๆได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับเราได้เห็นเรื่องของ tele ต่างๆที่เกิดขึ้นตามที่เล่าไปให้ท่านว่าแม้แต่เรื่องของการสอนหนังสือเองการ teaching ยัง tele แล้วตอนนี้ก็เกิดทักษะใหม่ๆทำให้มีการ diversify คือกระจายความเสี่ยงออกไปตามธุรกิจต่างๆมากขึ้นโดยอัตโนมัติสมัยก่อนเนี่ยไม่มีเวลาคิดถึงธุรกิจอื่นวันนี้ก็ได้คิดถึงธุรกิจอื่นเต็มที่แล้วก็ท้ายที่สุดได้เอาแผน B หรือ contingency plan มาใช้อย่างจริงจังสักทีและได้เห็นความสำคัญของ contingency plan ด้วยนะครับก็ คุยแบบนี้ครับ สบายๆในวันศุกร์นะครับมาสปาร์คความคิดมาให้ความรู้และก็แลกเปลี่ยนความรู้ด้วยท่านใดที่อยากจะแลกเปลี่ยนความรู้กันในเรื่องราวของธุรกิจเศรษฐกิจท่าน ส่งข้อความเข้ามาพูดคุยเข้ามาใน แพลตฟอร์มที่หลากหลายมากนะครับของวิทยุจุฬาวันนี้ไม่ใช่แค่ ในเรื่องของวิทยุบางท่านฟังวิทยุในตอนเช้านี้เลยก็ยินดีท่านได้ฟังสดๆนะครับบางคนอยู่บนออนไลน์เจอกันบน YouTube บางท่านอยู่บน Facebook บางท่านฟังบนพอดแคสต์ก็ได้นะครับแล้ว ถ้าอยู่ในแพลตฟอร์มที่สามารถพูดคุยกันได้พิมพ์เข้ามานิดนึงครับมีข้อติข้อชมข้ออยากรู้ข้อพูดคุยข้อแลกเปลี่ยนอย่างไรเราจะได้พูดคุยกันต่อและเชื่อว่ามันจะเชื่อมโยงไปให้เราเกิดมุมคิดใหม่ๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญในโลกของวิทยุจุฬาในยุคใหม่นี้คือเพื่อให้เกิดแรงบันดาลใจเพื่อจะได้ไปใช้ชีวิตและทำธุรกิจได้อย่างมีความสุขต่อไปด้วยนะครับวันนี้ แป๊บๆคุยกันมาหมดเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับสัปดาห์หน้าเจอกันอีกในเรื่องราวสาระความรู้ด้านธุรกิจและการตลาดในรายการ innovative wisdom ครับชั่วโมงนักบริหารวันศุกร์หน้าที่ของภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับผมเอก ภัทรธนกุลลาคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ